เมื่อวานยังเป็นป่าอยู่เลยนะวันนี้ ราบเรียบไปแล้วนะ เจอเครื่องจักรเข้าไป การก่อสร้างก็คืบหน้าไปเรื่อยๆ เมื่อวาน มีฝนตกด้วยนะ วันนี้ก็น่าจะมีอีก แปดโมงครึ่งแล้วยังไม่ ไม่มีแดดเลยนะ นี่ก็ทำค้ำยันกันอยู่ เราเดินไปดูสวน
คู่นอกไว้ก่อนแล้วคู่ในหลักคู่ในไปถอดมาใช้ได้ ไอ้คู่ในเนี่ยเราถอดคู่นอกเอาไว้ให้มันรับหัว
เดินให้ดี ตะปูต่ำ นี่เมื่อวานยังเป็นป่าอยู่เลยครับ เดินเข้าไปดูข้างใน หมดแล้วเจอเครื่องจักร เครื่องจักรไฮเทคเข้าไป ลาบเป็นหน้ากอง ต้องทำต่อเลยนะปล่อยไว้ก็จะรกเหมือนเดิม อันนี้เราขุดไว้ตั้งแต่ แรก ดั้งเดิมคิดว่าจะ มาปลูกบ้านตรงนี้นะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำ กลางทุ่งกลางท่า มาดามก็มาปลูก พวกไม้ใหญ่ไว้ บ่อนี้ก็แต่ก่อนก็เลี้ยงปลานะปลานิลปลาอะไร ไม่มีคนอยู่ก็เลย ปล่อยล้าง ครับเป็นบ่อเหมือนเดิม ขุดบ่อนี้ถมสองสองโคกนู้น ไอ้โคกนี้กับ โคกนี้ แต่ก่อนก็ ลุงชูก็มาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะ ปลายนาเนี่ยนะ นี่ก็มาปลูกต้นไม้เอาไว้ เขตเราก็ไปถึงรั้วหมู่บ้าน แต่เรายังไม่ได้ทำต่อ หมู่บ้านเฟื่องสุขห้านี่เขาก็มีสักสามสามร้อยกว่าหลังคาเรือนนะ หมู่บ้านใหญ่มาก แถวนี้ก็ยังทำนากันอยู่นะอบต.ลำโพ ไกลๆลิบๆขยายดูสักหน่อย สร้างอาคารมา ส่วนตึกที่เสร็จแล้วก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ของลำโพ บ่อใหญ่นะเนี่ย ใครสนใจจะมาเช่า ทำสวนอาหารได้เลยนะ บรรยากาศดีมากแล้ว เช้าเช้าแต่วันเนี้ย ฝน ครึ้มฝนไม่มีแดดเลย อันนี้เดี๋ยวพอ สักพักมันก็จะแห้งหมด ถ้าใช้แรงคนไม่มีทางเสร็จเลย กลางบ่อ ทำไม่ได้แน่ เราเดินไปดูด้านข้าง ตรงนู้นบ้าง ตรงนี้ผ่านไม่ได้นะ มีร่องน้ำ ทำบันไดไว้ให้ เลาะดินเป็นขั้นๆไว้ให้ ตักน้ำ ลงไปน้ำได้ ร่องมีหนึ่งร่อง ข้างหน้าก็เป็นบ้านเรา ที่กำลังก่อสร้าง ต้นนี้จะตายแล้วใบร่วงหมดแล้ว ทำให้ได้เครื่องทุ่นแรง ทำไม่ไหวแน่ อ๋อ ต้นไม้เขาเว้นไว้ให้ ต้นนิดเดียว ตั้งหลายปีโดนบังเลย ไม่โดนแดด ไม่มีใครกล้าเข้าไปครับว่า เดี๋ยวงูกัด อยู่หลังบ้านเนาะ นู่นร้านค้าอยู่นู่น ช่างชาติสนใจจะมา ทำสวนอาหารเปล่า สนใจมาทำสวนอาหารเปล่า
อ๋อถางกะจะทำสวน ไอ้นี่นะ
ป่าละ สวนธรรมดานี่แหละ
ซุ้มซุ้มกาแฟ
<laughs> ซุ้มกาแฟ โอ้เดี๋ยวนี้ให้ลึกแค่ไหนอ่ะ ถ้ามีรีวิวดีๆก็มาหมดอ่ะคนอ่ะ เขาดูโซเชียลกันเยอะ
โอ้เที่ยวทำเขาเรียกอะไร
ใช่ให้ลึกยิ่งลึกยิ่งดียิ่งชอบ
ทำเลยนะคาเฟ่
ใช่ แต่ก็ต้องมีแบบพร้อมเลยไงมีให้เล่นอะไรเงี้ยเด็กๆได้มารอได้ มีลูกมีหลานก็แบบมารอ กินอาหารได้เพราะเด็กแป๊บเดียวก็จบ ก็มีที่เขาเล่น